เดี๋ยววางกันผมยังมาเดี๋ยว
เดี๋ยว
ต้องแข่งขาแล้วต้องกำค้างไงเนาะ
นี่ครับอันไอ้หูไป เดี๋ยวไทยอันตอนนี้ผมไทยอันไหนวิดีโอกับเพื่อนเนาะ
แล้วก็ว่า น้ำมันมาที่เขาก็ขอ โยม
เอาคิดสั้นๆนะครับ ไม่ครับ ผมยกอยู่สูงแล้ว
ผง
พยายามเดินเท้าให้พร้อมกันนะครับ พี่แอนถอยมาให้ไอ้ผู้ชายขึ้นไป
สามคนสี่คนสี่คน
น่าจะว่าเอาจ้องมั้งแล้วอย่าง สองอัน เจ็บเจ็บเจ็บอย่าง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมได้มาร่วมกิจกรรม งานฌาปนกิจศพของผู้ช่วยเบิ้มนะฮะเป็นผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้านหมู่ที่ 11 ครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของชรบในอำเภอแม่ใจด้วยครับผม ผมก็เลยมาช่วยงานนี้ตัวเองนะแล้วก็ขออนุญาตบันทึกคลิปวิดีโอ หนึ่งคลิปนะฮะ ในการประชาสัมพันธ์ในลงช่อง YouTube นะฮะจริง ๆ แล้วผมก็ได้มาช่วยงานได้ 2 วันแล้วฮะแล้วก็พยายามบันทึกคลิปวิดีโอไว้ให้กับหมู่ญาติเปิ่นได้เอาไปตัดต่อนะฮะ แต่จะมีคลิปนี้คลิปเดียวที่ผมจะขออนุญาตเอาลงช่อง YouTube ของผมตัวเพราะว่าผู้ช่วยเบิ้มนะฮะแล้วก็หรือว่าผู้ช่วยนิกรเปิ้นนั่นเคยช่วย ผมกับ ปลวงเซิร์ชนะฮะ ไปช่วยตัดหญ้าในสนามฟุตบอลตีเขตห้ามล่าตัวนะแล้วก็เปิ้นได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเนื่องจากอันถูกรถชนนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวของอันผู้ช่วยเบิ่มตัวนะครับผมก็ ตอนนี้ครับมีกลุ่มของ ชลบนะก็เปิ้นก็ได้มา เดินขบวนนะ นี่ครับ เพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ช่วยเบิ่มนะฮะ หรือผู้ช่วยนิกร ตอนนี้ก็ ขบวนศพก็ได้เคลื่อนย้ายแล้วนะฮะ ก็ มาอัปเดต สมาชิกที่ติดตามการทำงานของ G-Folk ได้ดูด้วยครับว่าตอนนี้การทำงานของ G-Folk ก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่หลายภาคส่วนอยู่นะครับว่าจะเป็นชลบว่าจะเป็นเขตห้ามราชป่าหนองซ้ายหรือว่าจะเป็น กลุ่มของ การอบรมนะฮะนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของอำเภอแม่ใจตัวนะฮะแล้วก็มีหลายๆส่วนที่อัน G-Folk ได้มีส่วนร่วมในการทำข่าวในเรื่องประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการอันพัฒนาอำเภอแม่ใจตัวก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะฮะว่าโครงการของ G-Folk ที่จะมาช่วยพัฒนาบ้านเกิดในอำเภอแม่ใจของเราจะ มีอะไรอย่างแหมพ่องนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่อยากจะนำมาสื่อให้กับอัน พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็อันสมาชิกชรบทุกๆท่านนะฮะที่ได้สูญเสีย สมาชิกไปหนึ่งคนนะฮะ ก็ เดี๋ยว ผมก็คงต้องไปเก็บบันทึกภาพ การ งานฌาปนกิจ ที่ ฌาปนสถานแห่งกัมนะฮะ โอเคครับผม ครับ ไปครับเดี๋ยวกำลังเอารถเครื่องตัวไปครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน มุมหน้าครับผม สำหรับ คลิปที่เผยแพร่ลงในช่อง YouTube ผมก็คงจะเผยแพร่ไปในเฉพาะคลิปนี้นะฮะ ส่วนคลิปอื่นๆก็เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลไปให้ตั้งญาติๆเปิ่นไปตัดต่อเอาไว้เป็นเก็บเป็น memory ของเปิ่นนะครับเนาะ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ